สวัสดีค่ะ เพนนะคะ เพนสีขันสีสายหยุดนะคะ วันนี้เพนก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเคยฟังแผนธุรกิจ แอมเวย์ มาแล้วนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยฟังแล้วนะคะ มันอาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์ชัดเท่าไหร่นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ เป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เป็นลูกโซ่หรือเปล่านะคะ ยังมีข้อโต้แย้งในใจอยู่นะคะ ว่าเป็นพีระมิดหรือไม่นะคะ กินหัวคิวกันหรือเปล่านะ เอ๊ะ โดนหลอกหรือเปล่านะคะ แล้วต้องมาขายของอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ โดยจะผ่านในเรื่องของตัวละครนะคะ ที่ชื่อเฮียกอ แล้วก็เฮียขอนะคะ ในวันนี้นะคะ เฮียกอเนี่ยเขาจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ เฮียกอนะคะ ก็จะมาพูดถึงการค้า ส่งนะคะ บวกค้าปลีกนะคะ อ่ะ เฮียกอเนี่ยเขาก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมีเจ้าของ อยาก อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ทีนี้เฮียกอเขาคิดว่า ถ้าเขาต้องการจะเป็นธุรกิจที่ขนาดใหญ่เนี่ย เขาต้องการจะเป็นธุรกิจค้าส่งนะคะ เขาก็จะดูว่าเอค้าส่งแบบไหนนะคะ ที่มันจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันยั่งยืนแล้วก็ยืนยาวได้นะ มันต้องเป็นสินค้าที่ซื้อนะคะ แล้วใช้แล้วหมดไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำใหม่นะคะ โดยการที่เขาคิดไปคิดมานะคะ อ่ะแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเท่าแล้วแต่นะคะ ในเมืองไทยเนี่ยนิยมที่สุดก็คือเป็นเหล้าเบียร์ถูกต้องไหมคะ ที่คนเนี่ยกินตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลใดๆก็แล้วแต่นะคะ เหล้าเบียร์เนี่ยขาดไม่ได้จริงๆนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะทำธุรกิจค้าส่งเหล้าเบียร์ อ่ะ โดยในช่วงแรกนะคะ พอเราเริ่มต้นธุรกิจ เฮียกอเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย เฮียกอเขาก็จะเป็นภาพเหมือนที่เราเคยเห็นเลยคือ อันนี้ก็จะเป็นตึกแถว เฮียกอก็อาจจะไปเช่าตึกแถวนะคะ แล้วก็เอาเหล้ากับเบียร์เนี่ยที่เขาไปซื้อมาเนี่ยมาเปิดอยู่ในตู้นะคะ แล้วก็จะมีคนเนี่ยที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วก็มาซื้อเหล้ากับเบียร์ในตึกของเขานะคะ พอถัดมานะคะ คนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆเนี่ยเขาจะคิดว่า อ๋อ ทำยังไงนะ เราต้องการจะเป็นค้าส่งนะคะ ไม่ต้องการเป็นค้าปลีกแค่อย่างเดียวนะคะ จุดประสงค์หลักของเขานะคะ โดยการที่เขาก็ หาช่องทางนะคะ แล้วก็ไปดีลกับเสี่ยเจริญนะคะ โดยเสี่ยเจริญบอกว่านะคะ ได้ถ้ายูมีการสั่งซื้อกับเรานะ ตามวอลลุ่มนะคะ ที่เราเนี่ยได้ได้ได้บอกยูมานะ ก็คืออ่ะสมมุตินะ ถ้า สั่งมาที่เรานะ อยู่ที่หนึ่งร้อยลัง อ่ะ อันนี้จากเสี่ยเจริญนะคะ เสี่ยเจริญบอกว่าถ้าเกิดคุณสั่งมาร้อยลังนะคะ เราก็ให้ส่วนลดการค้านะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณสั่งเรานะ อีกนะเฮียกอ หนึ่งพันลัง คุณก็เอาไปเลยนะ ส่วนลดเนี่ยเพิ่มไปอีกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สั่งเพิ่มอีก อ่า คุณมีวอลลุ่มเยอะอีก เป็น สามพัน ลัง นะ คุณเอาส่วนลดไปเลย เพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบ นะคะ เพิ่มอีกนะคะ ห้าพัน ลัง นะคะ เอาไปเลยส่วนลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือส่วนลดการค้านะคะ ระหว่างเฮียกอกับเสี่ยเจริญที่ได้มานะคะ ทีนี้ เฮียกอก็รู้แล้วแหละว่า โอเคนะ จุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยคือแน่นอนค้าส่งถูกไหมคะ เขาก็จะทำยังไงจะขยายยังไงดีนะคะ เขาก็ไปดิวตามร้านค้านะคะ ตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ ตามร้านค้าต่างๆนะคะ ในชุมชนนะคะ ในแหล่งชุมชนต่างๆ โดยเดือนแรกเนี่ย เขาอาจจะประสบความสำเร็จนะคะ เดือนที่หนึ่งนะคะ ดิวมาได้นะคะ เป็นจำนวนหนึ่งร้อยลัง เท่ากับว่าเฮียกรเนี่ยก็ได้ส่วนลดเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ ถัดมานะคะ เดือนที่สอง เฮียกอก็ยังไม่หยุดอีกนะคะ ไปหาร้านค้าย่อยเพิ่มอีก หน้าร้านก็ขายด้วยนะคะ แต่หลักๆต้องการจะขาย ค้าปลีกนะคะ ไปดีลมาอีก ได้มาอีก เพิ่มมาอีกนะคะ เป็น หนึ่งพัน ลัง เดือนที่สอง เฮียกอก็ได้ส่วนลดจากเสี่ยเจริญเท่าไหร่คะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้ถัดไปถัดมาดิวไปดิวมานะคะ ร้านค้าย่อยเนี่ย เฮียกอบอกว่า อ่า ถ้าใครอยากสั่งนะ มาสั่งที่เราได้เลย เราจัดส่งให้คุณถึงที่นะคะ เฮียกอก็ยังไม่หยุดไปหาร้านค้าย่อยอีก ผ่านไปหนึ่งปี นะคะ หนึ่งปีนะคะ เฮียกอก็มีสาขาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ มีร้านค้าย่อยเนี่ยหูยเต็มไปหมดเลยนะคะ รอบตัวเขานะคะ เขาก็รวมวอลลุ่มมาได้นะคะ อยู่ที่ ห้าพัน ลัง เขาจะได้ส่วนลดเท่าไหร่คะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือ ห้าพัน ลัง อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่ายอดสั่งซื้อของเฮียกอนะคะ ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยได้มาจากไหนคะ วอลลุ่มที่มันเพิ่มขึ้นตรงนี้ นะคะ จะสังเกตได้ว่า หนึ่ง เดือน สอง เดือน หนึ่ง ปีเนี่ย วอลลุ่มของเฮียกอเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะมาจากร้านค้าย่อยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าร้านค้าย่อย A นะคะ สั่งซื้อกับเฮียกอหนึ่งร้อยลัง A หนึ่งร้อยลัง A ก็จะได้ส่วนลดเท่าไหร่คะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ B นะคะ B หนึ่งพัน ลัง ร้าน B ก็จะเป็นร้านที่ใหญ่หน่อยนะคะ ร้าน B ก็ได้ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้าน C นะคะ C นี่ก็สั่งเยอะหน่อยนะคะ สามพัน ลัง C สามพัน ลัง นะคะ C ก็ได้ส่วนลดไปเลยเท่าไหร่คะ ตรงนี้ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ณ ตอนนี้นะคะ ถ้าเราไปดูย้อนกลับไปเนี่ย ตอนนี้เฮียกอเนี่ยมีส่วนลดการค้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ เท่ากับว่าณตอนนี้เวลาที่เฮียกอเนี่ยมีการสั่งซื้อกลับไปเนี่ยที่เสี่ยเจริญเนี่ยทุกขวดเหล้าเบียร์ของเฮียกอเนี่ยจะได้ส่วนลดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วทุกตัวนะคะ อันนี้เฮียกอไก่นะคะ ก็มีอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ แล้วเราก็มาดูวอลลุ่มนะคะ ที่เราจะตัดส่วนลดคืนให้กับร้านค้าย่อยของเรานะคะ หกสิบลบยี่สิบ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ สี่สิบ ถูกต้องไหมคะ เฮียกอมี หกสิบ นะคะ ร้านค้า B นะคะ ได้รับส่วนลดตามวอลลุ่มไปนะคะ หนึ่งพัน ลัง สามสิบ หกสิบ ลบสามสิบ ก็จะเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบ ของร้านค้า C นะคะ สั่งเยอะหน่อยนะคะ สามพัน ลัง ได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบ ลบสี่สิบ นะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เราจะสังเกตได้ว่าส่วนลดการค้าเนี่ยของเฮียกอเนี่ยที่เสี่ยเจริญให้มาเนี่ยมันเยอะขึ้นมากเลยนะคะ จากเดิมเนี่ยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจากร้านค้าย่อยทั้งหมดนี้ที่เฮียกอเนี่ยเคยไปดิวมาใช่ไหมคะ แล้วก็รวม รวมยอดเจ้านี้นะคะ A B C นะคะ มาเป็นจำนวน ห้าพัน ลัง จนได้ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ เฮียกอเนี่ยก็จ่ายส่วนลดการค้าเนี่ยส่วนต่างเนี่ยคืนให้กับร้านค้าย่อยนะคะ ตามวอลลุ่มการสั่งซื้อนะคะ ที่เขาอ่ะได้สั่งกลับมาที่เฮียกอนะคะ คำถามก็คือว่า เฮียกอจะได้รับอะไรนะคะ เฮียกอก็จะได้รับส่วนลดส่วนต่างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ส่วนลดแตกต่างนะคะ ระหว่าง ค้าส่งและค้าปลีกนะคะ อ่าอันนี้แหละค่ะจะเป็นที่มารายได้ของเฮียกอนะคะ ที่เขาเนี่ยได้ไปขยายสาขาเอาไว้นะคะ วอลลุ่มการสั่งซื้อเนี่ยโตได้จากอะไร โตจากร้านค้าย่อยที่มันเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ และร้านค้าย่อยที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากที่เฮียกอเนี่ยทำตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วก็ไปดิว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 เอาไว้นะคะ รวบรวมเนี่ยจนร้านค้าย่อยเพิ่มขึ้น เพื่อที่ให้มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้น เพื่อที่เสี่ยเจริญเนี่ยจะได้ให้ส่วนลดการค้าเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดถูกต้องไหมคะ และสุดท้ายแล้วเนี่ยพอได้ส่วนลดมาปุ๊บเนี่ยร้านค้าย่อยเนี่ยมีการสั่งซื้อกลับมาที่เฮียกอนะคะ เฮียกอก็จ่าย ส่วนลดส่วนต่างนะคะ ระหว่างเฮียกอนะคะ กับร้านค้าย่อยเนี่ยกลับไปให้กับร้านค้าย่อยนะคะ อันนี้จึงถึงเรียกว่าส่วนลดแตกต่างระหว่างค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังชาร์ตเนี่ยเราเข้าใจนะคะ ก็จะมองเห็นเลยว่าหลักๆเนี่ยภาพธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นการ ค้าส่งและค้าปลีกธรรมดาธรรมดานะคะ และ แอมเวย์ เนี่ยจะจ่ายเนี่ย จะจ่ายส่วนลดให้กับเรานะคะ ตาม volume การสั่งซื้อสินค้านะคะ ที่เรามีให้กับบริษัท แอมเวย์ นะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราดูภาพนี้แล้วเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อ แอมเวย์ นะคะ มันไม่ใช่งานขาย มันอาจจะเป็นงานขายในแค่ช่วงแรกนะคะ เราเข้าใจนะคะในเรื่องของภาพนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้เราจะเห็นชัดเลยว่าเฮียกรเนี่ยเขาทำธุรกิจค้าส่งนะคะ ค้าส่งเหล้าเบียร์นะคะ แอมเวย์ ก็เหมือนกันนะคะ เรานะคะเป็นนักธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ เราก็จะได้ส่วนลดการค้าระหว่างค้าส่งและค้าปลีกแบบนี้เลยนะคะ โดยการที่มีสาขาเยอะๆนะคะ รวม volume การสั่งซื้อเยอะๆนะคะ ให้มีการ ให้มีส่วนลดแตกต่างระหว่างค้าส่งกับค้าปลีกมากที่สุดนะคะ นี่คือ แอมเวย์ ไม่ใช่งานขายใดๆนะคะ ไม่ใช่การเก็บยอดใดๆ ไม่ใช่ลูกโซ่พีระมิดใดๆ ไม่ใช่การกินหัวคิวใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์เพื่อนๆได้นะคะ สำหรับคนที่ยังมีความเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะยังเข้าใจ แอมเวย์ เนี่ยในทางที่มันไม่ได้ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ ภาพ แอมเวย์ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเฮียกรเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพ แอมเวย์ ได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฮียคนที่สองนะคะ ก็คือเฮียขอไข่นะคะ เฮียขอไข่มาเกี่ยวข้องกับอะไรกับธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ เดี๋ยวใน part ต่อไปค่ะ อ่าเพนนะคะก็มาต่อนะคะ part ที่สองในเรื่องของเฮียขอนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้นะคะเฮียกรเนี่ยเราอธิบายไปแล้วนะคะ ว่าเฮียกรเนี่ย เป็นค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกธรรมดานะคะ ทั่วไปนะคะ ธุรกิจ แอมเวย์ ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ลูกโซ่พีระมิดนะคะ แล้วทีนี้เฮียขอจะมาตอบโจทย์อะไรนะคะ เฮียขอก็จะมาบอกว่า แอมเวย์ เนี่ยมันเป็นงานขายไหมอ่ามันใช่งานขายไหม เราขายของไม่เก่งนะคะ เราคุยกับคนไม่เป็นนะคะ เราไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ เพราะว่าเราเริ่มต้นไม่เป็นนะคะ เราไม่เคยขายของมาก่อนเลย เราไม่มีประสบการณ์นะคะ พูดไม่เก่ง เพื่อนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อโต้แย้งนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ก็ยังมีอยู่ในใจนะคะ เฮียขอก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับทุกคนนะได้รับได้รับทราบกันนะคะว่า เอ ถ้าฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับธุรกิจ แอมเวย์ ของเรานะคะ เฮียขอเนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ รวยมากนะคะ แล้วก็ อยากทำธุรกิจอีกแล้วนะคะเนี่ยสังเกตดูนะคะไม่ว่าจะเป็นเฮียกอหรือเฮียขอเนี่ยก็อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งคู่เลยนะคะ อ่ะ อาจจะมีเงินนะคะมีมรดกนะคะตกทอดมานะคะ อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบล้าน ทีนี้เขาไม่ได้คิดเล็กค่ะไม่ได้อยากจะเป็นแค่ร้านค้าเหล้าร้านค้าส่งทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เฮียขอเนี่ยก็เลยไปเปิดโชว์รูมรถนะคะ โตโยต้านะคะ ในโชว์รูมก็จะมีรถจอดอ่า มีรถจอดนะคะ นอกจากสร้างโชว์รูมแล้วเนี่ยเงินเจ็ดสิบล้านเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปซื้อรถ มาไว้ในโชว์รูมด้วยนะคะ สิ่งนี้นะคะเฮียขอเนี่ยแน่นอนเป็นเจ้าของใช่ไหมคะเฮียขอเนี่ย ไม่ขายรถเองแน่นอนถูกต้องไหมคะเฮียขอก็ต้องจ้างใครคะ จ้างเซลล์ จ้างเซลล์มาทำไมคะ จ้างเซลล์นะคะ ให้มาขายรถให้ถูกต้องไหมคะอ่า ทีนี้ เรามาดูว่า เซลล์เขาคิดยังไงนะคะกับการขายรถในครั้งนี้นะคะ เซลล์มองว่ายังไงรู้ไหมคะ อ๋อ บริษัทให้คอมมิชชั่น ถ้าเราขายรถคันนี้ได้นะเราก็จะได้เงิน ได้ผลตอบแทนเป็นเงินกลับมานะคะ ส่วนเฮียขอนะคะ มองไปที่รถคันนี้แล้วก็โชว์รูมของตัวเองนะคะเฮียขอเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เฮียขอเขาคิดว่า อ้าวทำยังไงดีนะคะ ให้เราได้กำไรนะคะอ่ะ คำถามก็คือว่า คนสองคนนี้นะคะถ้าจะมองจริงๆอยู่ในสถานะก็คือว่าขายรถเหมือนกันนะคะรถคันนี้หนึ่งคันเหมือนกันเลยแต่สิ่งหนึ่งที่สองคนนี้มี มีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าแนวคิดนะคะระหว่างพนักงานขายรถนะคะกับเจ้าของนะคะที่คิดไม่เหมือนกันเลยอีกคนเนี่ยมองในเรื่องของคอมมิชชั่นทำยังไงก็ได้ให้ขายรถคันนี้รุ่นนี้ได้เพื่อที่จะได้เงินเนี่ยหรือได้คอมมิชชั่นเนี่ยตอบแทนกลับไปแล้วก็ไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะคะเพราะว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขามีทั้งแบกต้นทุนแบกทุกอย่างนะคะเขาก็ต้องทำต้องคิดหาวิธีทำยังไงก็ได้นะคะให้ธุรกิจของเขาเนี่ยผ่านพ้นไปได้และให้เขาเนี่ยมีเงินงอกเงยมากมากที่สุดใช่ไหมคะอันนี้แหละค่ะคือความคิดนะคะ ที่แตกต่าง ระหว่างเฮียขอกับพนักงานขายรถ นะคะ ถ้าวันนี้นะคะเรายกตัวอย่างว่าถ้าวันนี้เราเข้ามาใน แอมเวย์ Amway นะคะ และเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มอง Amway มองสินค้า Amway เนี่ยเหมือนพนักงานคนนี้ เราก็จะเป็นได้แค่คนคนหนึ่งที่มาแค่ขายของให้กับบริษัท Amway นะคะ แต่ถ้าวันนี้เราเข้ามาในธุรกิจ Amway แล้วเราเข้าใจนะคะ เรามอง Amway เนี่ยให้เหมือนเฮียขอ เราก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ วันนี้เราเข้ามาในธุรกิจ Amway แน่นอนเราไม่ได้มาเพื่อที่จะมาขายของ แต่เราเนี่ยมาในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เราต้องมองว่าเจ้าของธุรกิจนี้เขาจะคิดยังไงรู้ไหมคะ กำไรมาจากไหนคะ รถทุกคันที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาต้องใช้เงินลงทุนถูกไหมคะ อันนี้จะเป็นต้นทุนที่เขาเอาไปสั่งซื้อรถมาใช่ไหมคะ ต้นทุนเนี่ยเขาจะได้กลับคืนมายังไงคะ เขาก็ต้องตั้งราคาคันนี้ใช่ไหมคะ ราคาขาย ทำยังไงก็ได้นะคะ เอาราคาขายหักจากต้นทุนนะคะ อันนี้เป็นเขียนสลับกันนะคะ เอาราคาขายหักต้นทุน มันจะเท่ากับกำไร เห็นไหมคะ อันนี้คือสิ่งแล้วก็ mindset นะคะ ที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาคิดตลอดเวลาว่าเขาทำยังไงเนี่ยให้เขาได้กำไร กลับกันนะคะ เซลล์เนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ คิดแค่ว่าขายยังไงก็ได้ให้ได้คอมมิชชั่นเยอะที่สุดนะคะ ขายรถรุ่นอะไรก็ได้นะคะ ขายคันไหนก็ได้นะคะ แต่ส่วนเฮียขอเนี่ยไม่คิดเลยค่ะ คิดว่าทำยังไงก็ได้ให้เราได้กำไร เราได้กำไรมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ผลประกอบการของธุรกิจเราเนี่ยอยู่ได้แล้วก็มากยิ่งขึ้น เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และทีนี้นะคะ พอเราเข้าใจแล้วเนี่ยในเรื่องของความคิดนะคะ ที่เราควรจะต้องคิดลักษณะแบบไหนนะคะ เราจะไม่ได้เป็นคนวิ่งขายของแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าโชว์รูมนี้นะคะ ขายรถโตโยต้าเหมือนกัน ชื่อโชว์รูมว่า เอส พี ไอ นะคะ ซึ่งมีประมาณ ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศนะคะ กับโชว์รูมรถอีกโชว์รูมหนึ่งนะคะ ชื่อว่าตั้งเงียบศูนย์ ซึ่งมีหนึ่งโชว์รูมล้วน only มีโชว์รูมเดียวนะคะ ถ้าวันนี้นะคะคำถามนะคะ ถ้าเราเนี่ยต้องการเนี่ยไปตัดรถนะคะ ออกจาก Toyota Thailand ขึ้นมานะคะ ระหว่าง เอส พี ไอ นะคะ กับตั้งเงียบศูนย์ที่มีหนึ่งสาขา เอส พี ไอ มี ห้าสิบ สาขา ไปขอตัดรถจาก Toyota Motor มาเนี่ย ใครจะได้ส่วนลดการค้ามากกว่า แน่นอนค่ะ มันตอบอยู่ในตัวแล้ว ห้าสิบ สาขา volume เขาทำไมคะ volume การสั่งซื้อเนี่ย มันก็จะเยอะ ถูกไหมคะ เขาก็จะได้ส่วนลดการค้าทำไมคะ เยอะขึ้น เหมือนของเฮียกอเมื่อกี้นี้เลยที่เราเห็นกันนะคะ สาขาเยอะ วอลลุ่มการสั่งซื้อเยอะนะคะ ส่วนลดการค้าก็ยิ่งเยอะขึ้น แต่กับการตั้งเงียบศูนย์เนี่ย กว่าจะสั่งรถมาแต่ละคันเนี่ยนะคะ เป็นไงคะ จะสั่งโชว์รูมนึงเนี่ยจะสั่งมาที ห้าสิบ คันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะมีสาขาเดียวถูกไหมคะ วอลลุ่มการสั่งซื้อเนี่ยมันน้อยนะคะ ส่วนลดการค้าเนี่ยมันก็น้อยตาม เห็นไหมคะ อันนี้แหละค่ะ ก็จะบอกให้ว่า อันนี้ก็จะสรุปได้ว่า หนึ่งนะคะ ถ้าเราเข้ามาในธุรกิจ แอมเวย์ นะคะ แล้วเราเนี่ยคิดว่าเราจะมาขายของ เราก็จะเป็นแค่เซลล์คนหนึ่งนะคะ ถ้าเราเข้ามาในธุรกิจ แอมเวย์ อีกมุมหนึ่ง เรามองว่าเราเห็นแล้วว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจส่วนตัวของเราจริงๆ และเราสามารถสร้างธุรกิจได้โดยการที่สร้างเครือข่ายผู้บริโภคสินค้าของเรานะคะ ผู้บริโภคและอุปโภคสินค้าของเรานะคะ พอสร้างเป็นเครือข่ายมาได้ปุ๊บเนี่ย วอลลุ่มเราเพิ่มขึ้น แอมเวย์ ก็จะจ่าย ค่าตอบแทนให้กับเรานะคะ ตามวอลลุ่มการสั่งซื้อที่เราได้อธิบายไปให้ดูตั้งแต่ตั้งข้างต้นแล้วนะคะ ในเรื่องของเฮียกอเฮียขอตามแผนการตลาดนี้นะคะ ถ้าเราเข้าใจหลักการนี้เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยมันเป็นมันไม่ใช่ลูกโซ่และพีระมิดนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยมันไม่ใช่งานขายของอย่างที่เราเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเข้าใจแล้วนะคะ เราอยากรู้ว่าธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ใน Together as One นะคะ ในเรื่องของแผนธุรกิจแล้วก็ตัวสินค้าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ